นะเมื่อกี้
ผมอยากให้มีคนดีในสังคมเยอะๆผมก็เลยต้องเอาเรื่องคนดีมาคุย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องพี่ต้องการให้คนพี่ต้องการให้คนที่มันแบบตีหัวลากข่มขืน
กากๆแล้วโพสต์นี้
อยู่คลองเมืองเหรอพี่ต้องการเหรอพี่ต้องการให้ครอบครัวพี่เจอกับคนแบบนี้บ่อยๆเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
ใช่ อ่ะพี่เอาปะล่ะ
ไม่เอา
ถ้าพี่เอาพี่ถ้าใครไม่ชอบผมก็เลิกติดตามผมไปซะ
ก็กูจะลงความดีอะทำไมอะใครชอบก็มาทางนี้ถูกไหม
ก็ผมเป็นคนพลังบวกอ่ะแล้วก็พร้อมบวกเสมอด้วย
<laughs> จริงอันนี้ไม่ต้องบอก
เออครับ
นี่ดู ต่อนะก่อนจะจบ
ครับ ครับจ้ะ
เขาแต่ประโยคสุดท้ายนี่มันพีคนะอาร์ต
จ้ะ
เขาบอกว่าที่เขียนไม่มีอะไรหรอกจะบอกว่าคนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญและความจริงมีหนึ่งเดียวตอแหลสร้างภาพต่อไปเถอะคนเขารู้สันดานพฤติกรรมมึงแล้ว
ครับ อืม ก็คนที่มึงพูดคือใครล่ะ จบป่ะประเด็นจบป่ะก็มึงก็พูดมาสิว่าคนที่มึงพูดคือใคร
ไอ้พระเอกกล้ามโตไงอันนี้พูดแทนเขา
ก็ไอ้พระเอกกล้ามโตไงแจกเงินทุกวันไงทำดีสร้างภาพไง
อ๋ออาร์ตกำลังบอกที่คุยมาทั้งหมดผมขอทีละบรรทัด
ปั่นได้เลยพี่พุทธปั่นได้เลยพี่พุทธปั่นได้เลยชอบพี่พุทธปั่นได้เลยชอบผมชอบ
กำลังจะบอกว่าผมเนี่ยใช่ไหม
พี่พุทธปั่นได้เลยผมชอบผมชอบผมชอบ
ไม่กำลังจะบอกที่ถอดทุกคำเนี่ยเห็นไหมว่านี่มึงกำลังพูดถึงกูถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มึงกำลังสื่อถึงกูเนี่ยแต่มึงเลี่ยงทุกคำ
ใช่ครับ ใช่ครับ มึงมันชอบหลบ
โอ้ แต่กูน่ะไม่หลบแล้ววันนี้ชนไหม
มาเลยมาชนเลยมา เลยก็บอกแล้วยืนคนละหมัดเลยมาเลยจะได้จบไป
เอาจริงนะสมมุติเกิดเจอหน้าหมออ้ำคุณทำอะไรอ่ะคุณไม่ได้ไปต่อยเขานะ
กล้าเจอหน้าผมเปล่า
สมมติบังเอิญเจอเอาบังเอิญเจอคุณทำไงผมอยากรู้
ก็จะเดินเข้าไปหามึงหมายถึงใครพูดมาดิ มึงหมายถึงใครใช่มึงหมายถึงใครผมกล้าอยู่แล้วคนรู้นี่จากผมดีผมกล้าถามอยู่แล้วกล้าเจอผมเปล่าอย่าหลบอยู่ในกระดองแล้วกัน
ถามตรงๆว่ามึงหมายถึงใครอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกไม่ได้หมายถึงก็เมื่อกี้เขียนขอโทษแล้วถ้าอาร์ต
ก็มึงใครล่ะใครล่ะใครล่ะ
เอาถ้าบอกเขาโดนฟ้องไงเขาเลยไม่ลงแต่ไม่ใช่อาร์ตก็ได้
ก็มึงก็บอกกับกูสิเนี่ยกูไม่มีหลักฐานก็มึงก็บอกกูมาสิว่าใคร
มึงบอกกับกูตัวต่อตัว
กูไม่มีหลักฐานกูมึงเอาโทรศัพท์กูไปกูเอาโทรศัพท์มึงมากูเปิดอัดเสียงไม่ได้มึงบอกกูมาว่าใคร
โอ้โห ถ้ากลัวว่าคุยกับกูแล้วจะหลุดเดี๋ยวกูเอาโทรศัพท์ให้มึงถือเลย
อ่ะ มึงเข้าไปในห้องน้ำกูแก้ผ้ากันเลยแล้วมึงบอกกูมาว่าเป็นใคร
โอ้โหเน่ คืนนี้จบไหมเนี่ยเรื่องเขากับหมออ้ำเนี่ย
มันจบแต่ผมไม่จบ
นี่คุณอย่าเพิ่งดิคือผมก็จะแบบจะจบกับอาร์ตแล้วตอนเนี้ยแต่อาร์ตไอ้คำว่าไม่จบเนี่ยคนดู 36,000 เนี่ย
ก็ผม
เยอะมากนะคุณออก
จะเอาคนชื่อผมจะเอาชื่อคนนั้นมาให้ได้ว่าคือใครจนกว่ามันจะพูดว่าคนนั้นเป็นใคร
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ดิเมื่อกี้อาร์ตพูดอะไรไม่ได้ยิน
ผมจะเอาชื่อคนนั้นจะถามมันทุกวันน่ะจะถามมันในเฟซทุกวันน่ะว่าไอ้ชื่อคนที่มึงพูดคือใครจะถามแม่งทุกวันน่ะเขี่ยทุกวันน่ะ
พิมพ์ไปถามใน Facebook เลย
ในเฟซเขานั่นแหละใช่ครับผมจะถามขึ้นของผมก็ได้ผม
ไม่เอากล่องข้อความด้วยใช่ไหมไม่เอากล่องข้อความเอาหน้าเฟซ
เอาหน้าบ้านฟ้าครับบ้านฟ้าหน้าอะไรก็แล้วโซเชียลบ้านอะไรของผมที่ผมมีต่างๆผมจะถามแม่งทุกวันน่ะ
เขาบล็อกอาร์ตแล้วเขาบล็อกอาร์ตแล้ว
ก็ไม่ เป็นไรของผมเดี๋ยวผมแท็กได้ผมเดี๋ยวคนประชากรในบ้านฟ้ามีหลายล้านที่เป็น FC ผมเดี๋ยวเขาก็แท็กไปหากันเอง
เอาทัวร์ไปลงอ่ะได้เปรียบเราเอาทัวร์ไปลงอ่ะคนดีสร้างภาพนะเราอ่ะ
ก็มันก็ชอบแขวนคนอื่นเหมือนกันมันก็เป็นไม้แขวนเสื้อชอบแขวนคนอื่นเหมือนกันครับ
เดี๋ยวอันนี้แป๊บนึง ไม่ใช่เขาบอกทยอยคืนครั้งละ1,000 ถึง 20,000 ตอนผ่อนบ้านเอาเงินใคร
ครับ เพิ่งแม่เพิ่งบอก
ตอนสร้างบ้าน
บ้านเสร็จสมบูรณ์ซื้อในหมู่บ้านครับและเป็นเงินผมรู้สึกว่า ผมจะเป็นคนดาวเองประมาณ70 ล้านไม่เสียดาวเลยด้วยไม่เสียค่าดาวเป็นการผ่อน100%กู้เต็มครับ
เงินอาร์ตเองนะตอนผ่อน
ใช่ครับใช่ครับกู้เต็มครับ
ไม่มีไปยืมใครมา
แล้วผมผ่อนอยู่6 ปี6 ถึง 7 ปีที่ผมยังลงไอจีผมอยู่เลยว่าปิดบ้านแล้วตอนไปขายหมูกรอบ
ผมเห็น เดี๋ยวก่อนนะแล้วข้อมูลที่บอกว่า
โอเค แจกเงินอ่ะไปแจกเงิน
ค่าดาวบ้านกว่าจะผ่อนหมดไม่มีดอกทยอยคืนครั้งละหมื่นสองหมื่นเฮ้ยข้อมูลมันมายังไงอ่ะ
ข้อมูลนี้ ข้อมูลนี้ครับแม่ผมเพิ่งบอกผมว่าอาร์ตเคยไปยืมเงินเขาไหม อาร์ตเคยไปยืมเงินเขาไหมอาร์ตบอกอาร์ตไม่เคยแต่พี่คนเนี้ยเคยพูดกับแม่นะว่าอาร์ตไปยืมเงินอาร์ตบอกอาร์ตไม่เคย
เออ อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
เขาไปบอกแม่คุณอาร์ตเลยเหรอว่าอาร์ตยืมเงิน
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย มันมีคนนี้จริงด้วยเหรออาร์ตอันนี้ผมถามถ้าสมมติอาร์ตไม่เคยยืมเงินใครมันจะกล้าไปบอกแม่คุณอาร์ตแต่มันมีไฮโซคนนี้ไปบอกเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ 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 ก็เรียกพี่ไฮโซคนนี้มานั่งคุยกับผมได้เลยว่าผมเคยยืมเงินเขาตอนไหนเออ
อ่ะ พรุ่งนี้ถ้าไปได้ต้องเอาไฮโซคนนี้มานะต่อ
เออ
มาเรียกมาได้เลยเรียกพี่คนนี้มาได้เลยว่าผมไปยืมเงินเขาตอนไหนเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยผมเคยไปกินเขาร้านเขาหลายสิบครั้งมาก
นะต่อนะ โอ้โห มันใบเยอะแล้วใบเยอะแล้วตอนนี้ใบเยอะมีร้านอาหารอีกโอเคต่อนะเฮ้ยแต่คนเรามันแปลกนะอยู่ๆมันจะไปกล้าพูดกับคุณแม่อาร์ตได้ยังไงก็ในเมื่ออาร์ตไม่เคยยืมแต่เขากล้าพูดกับแม่อาร์ต
อ่า อ่าโอเค โอเค จ้ะ เขา เขาเหมือนเขาเมาอะตอนนั้นอะ
อ๋ออาจารย์ว่าหนึ่งเปิดแล้ว
จำได้ไหมจำได้ไหมเท้ากลับไปได้เขาเมามากจำได้ไหม
มีพี่สาวขี้เมา
จำได้ไหมอ่าโอเค
ต่อนะ หลังโควิดผู้ใหญ่ท่านนี้ลำบากเจอวิกฤตการเงินธุรกิจที่ทำเจอหุ้นส่วนโกงจริงป่ะเขาเคยคิดจะคิดสั้นเฮ้ยพูดได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ จริง อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับที่ละครสามตัวจำได้ป่ะละครสามตัวผมหมออ้ำ
เออ ทำได้
ผู้ใหญ่คนนี้แล้วคนนี้พี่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 คนเนี้ยพี่คนเนี้ย
อ่า
คิดว่าคนเนี้ยโกงซึ่งผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
อ๋อเหรอ
ช่วงโควิดครับช่วงโควิดครับ
โอ้
โกงเขาก็เลยกลับมาอยู่กับหมออ้ำไงครับ
เออ โอ้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะมันกลายเป็นเรื่องธุรกิจแล้วถูกไหมคนสนิทกันทะเลาะกันธุรกิจถูกไหมเขาจับประเด็นตั้งแต่ตอนต้นไอ้ฟัง
เข้าใจไหม ใช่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  ใช่ครับ อันแรกแรกทะเลาะแรกแรกทะเลาะกันเรื่องการเมืองโดดมานี้มาเปิดกันสองคน
อ่า ก็ทะเลาะกันเรื่องธุรกิจ
อันนี้ก็เข้าใจคิดว่าคนเนี้ยโกงผมก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางซึ่งผมไม่สนใจ
เออเออเออ
ซึ่งผมไม่สนใจเพราะผมรู้จักสองคนแต่คนเนี้ยผมรู้จักผ่านๆเพราะจะมาจงเรื่องการเมืองอะไรผมไม่เอา
เออเออ
ผมไม่เอาเออแต่ผมรู้จักสองคนนี้อยู่แล้วคนนี้ก็มาบอกว่าคนนี้โกงคนนี้ก็บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรนะครับซึ่งผมก็บอกว่าพี่ ซึ่งพี่คนเนี้ยพี่คนเนี้ย พี่คนที่เป็นไฮโซเนี่ยยังบอกเคยบอกผมเลยว่าอย่าไปทำหน้าร้านนี้นะเพราะว่าเขาโกงพี่
โอ้โห
นู่นนี่นั่นผมบอกว่าแล้วผมบอกว่าพี่ผมขอนะ
เออ
ผมขอนะ มันคือเรื่องส่วนตัวพี่ พี่อย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวด้วยเพราะว่าคนที่ทำหน้าผมมีคนเดียวคือหมอพุทธที่ทำหน้าโดยที่ผมจะเดินเข้าไปแล้วผมไม่ต้องบอกอะไรเลยว่าเขาจะปรับรูปหน้าผมแบบไหน
อืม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 
พี่อย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวในเรื่องส่วนตัวของพี่
อืม อืม
ชัดเจนไหม
อืม
ครับผม
คนคนนี้ที่ผมเรียกว่าหนึ่งเขาเคยคิดจะจาก
ครับ อืม
จะแหมพูดไม่ได้ TikTok แบนเขาใช้คำว่าเคยคิดจะเหมือนกับไม่อยู่แล้วเพราะโดนโกง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเคยครับเคยครับ
อ๋อเหรอ
เคยครับ
ต่อนะอาร์ตต่อที่ เขาลำบากเขาเลยลองใจพระเอกกล้ามโตขอหยิบยืมเงินไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่เคยให้แต่อาร์ตเดียวเขาไม่เคยให้อาร์ต
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ ไม่เคยครับก็บอกไม่เคยไง
แล้วทำไมเขากล้าพูดแต่ไม่รู้นะถ้าสมมติผู้ชายคนนี้ไปกล้าบอกกับหมออ้ำอ้าวทำไมเขากล้าบอกว่าเขาเคยให้เงินอาร์ตอ่ะ
ครับ ไม่รู้ครับ
ต่อนะทีละอันนะตอบทีละวรรค
ครับ ทีละอันเลยฮะทีละอันเลยฮะทีละอันเลยฮะ
แต่พระเอกกล้ามโตบอกไม่มีให้ครับผมไม่มีเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับผมบอกผมพิมพ์ไปในไลน์ว่าผมพิมพ์ไปในไลน์ว่าพี่คงคิดว่าพี่คงเข้าใจว่าผมไม่มีเท่ากับผมไม่ให้ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้พิมพ์จริงว่า
จริงๆครับ
เขาบอกต่อ
ที่ถ้าผมพูดว่าไม่มีพี่คงไม่เชื่อใช่ไหมครับ
อ๋อต่อนะ
ครับ
เหมือนกับอาร์ตโทรไปหาผู้จัดแต่เขาไม่ได้เขียนนะหมออ้ำแต่ผมอ่าน
ผมโทรไปครับผมโทรไปหาผู้จัดจริงครับ
แล้ว คือผู้ชายเนี่ยนะโทรไปหาผู้จัดไปนินทาว่าร้ายไปเมาส์ผู้ใหญ่ท่านนี้คนที่เคยปั้นเคยช่วยเหลือตอนมันลำบากไม่มีงานเคยโทรไปหาผู้จัดและไปเมาส์ผู้ชายไฮโซคนนี้ไหม
ไม่ใช่ครับเรื่องมันมาจากที่ว่าเขาส่งหาแม่ผมแล้วว่ารวยรวยและลืมคนอื่นจำได้ปะ
จำได้
ผมก็เลยโทรไปหาพี่กอบสุขครับผมก็เลยโทรไปหาพี่กอบสุขครับพี่กอบสุขครับ
อ่า
ตอนนี้มันเกิดเรื่องแบบนี้ครับผมเป็นคนแคร์ความรู้สึกผู้มีพระคุณมากเพราะว่าพี่สุขเขารู้จักกับผู้ชายคนนี้สนิทกัน
อ๋อ
ผมก็เลยโทรไปว่าพี่ถ้าเรื่องมันถึงพี่อ่ะให้รู้ไว้นะว่าเขามายืมเงินผมแล้วผมเลยไม่อ่านไลน์ไม่ใช่ผมลืมคนอื่นนะครับ
อืม
แล้วจำได้ไหมว่าที่เขาไปบอกว่าไปคุยกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งพี่ผู้ชายคนนั้นคือใครรู้ไหมครับ พี่สมเกียรติครับบุญชูอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมก็โทรไปหาพี่สมเกียรติอีกครับว่าพี่สมเกียรติครับ ตอนเนี้ยชอบ เป็นคนหัวอ่อนโดนหลอกง่ายเอางี้ดีกว่า
อืมอืมอืมผู้ชายใช่ป่ะ
ครับ เป็นคนหัวอ่อนผู้ชายครับผู้ชายใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ผู้ชายอะครับ
คุณ เออ
อ่าฮะ
แหมเราก็อยากรู้ <laughs> อยากรู้เลยว่าคือใครที่อยู่เขาก็คงสนิทกับหมออ้ำมาก่อนอย่างที่คุณอาร์ตบอกถูกไหม
เขาสนิทกันมากครับเขาสนิทกันมากครับ
แต่ไปตีความกันยังไงจนกระทั่งหมออ้ำ ไปสื่อออกมา ไม่รู้ไปสื่อสารกันยังไงใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้โกรธอาร์ตใช่ไหมผู้ชายคนเนี้ย
อืม ไม่โกรธไม่ผมไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือไม่โกรธเพราะว่า สิ่งที่ผมพิมพ์ไปล่าสุดกับเขาอะผมบอกว่าพี่ทำไมพี่คิดกับผมแบบนี้ ทำไมพี่คิดกับผมแบบนี้ผมไม่ได้รวยนะพี่ผมก็พูดไปแบบเนี้ย
อืม อืม เออผมไม่
ทำไมพี่ถึงบอกว่า ทำไมพี่ถึงบอกว่าผมรวยจนลืมคนอื่น
เออ เขาตอบว่า
เออแล้วพี่เอางี้เอาพี่พศเอางี้
ไงเขาตอบว่าไงขอคำนี้ก่อนเขาตอบว่าไงรวยจนลืมคนอื่น
ถ้า เขาบอกขอโทษครับเมื่อคืนเขาเมามาก
อ่าแสดงว่าไฮโซก็ยอมรับว่าเมามากเลยไปปรึกษา
อืม
เมามาก
แบบนี้
ใช่เมื่อคืนเขาเมามากเอางี้พี่พุทธเราเป็นเรียงเป็นล็อกข้อๆนะเราเรียงเป็นข้อๆนะขอดูโพสต์เขาหน่อย
เออ เออ
เราเรียงเป็นข้อๆนะไม่ใช่ผมนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ๋อโอเคเขาบล็อกคนไอ้นี่ไปละอ่ะ
บอกอาร์ตอีกเอาเลย่
พี ช่วยอ่านโพสต์แรกอะครับให้
เอาได้ได้ บทแรกนี้เอาอะไรแป๊บหนึ่งเรียงไปข้อๆเพื่อจะตอบทีละบรรทัดอย่างเงี้ยเหรอ
ผมฟังหน่อย เดี๋ยวผมจะตอบให้ว่าใช่ผมหรือเปล่าเอางี้จ้ะ
อ่ะโอเคโอเค
โอเคมาพี่พุทธอ่านให้ผมหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนึงนะผมให้น้องเปิดเฟซบุ๊กของ
ได้จ้ะ ได้ฮะได้ฮะได้ฮะ
หมออ้ำเลยเนี่ยฮะ
เอางี้ดีกว่า
ตอนนี้ทุกคน
คนจะได้รู้ว่าเขาตอแหลหรือไม่ตอแหล เขานะไม่ได้เขาไม่ได้ใครนะเขานะเขานะเขานะ
<laughs> เขา
เขา นั้นโอเคนะอันนี้ผมจะเอ่ยชื่อคนนี้นะก็คือหมออ้ำแต่ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าเขานะ
อ่า ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะอ้ำเขาก็บอกแล้วว่าถ้าอาร์ตจะเข้าใจผิดเขาก็
ครับ
เออ
ขอโทษ
ก็พี่พุทธช่วยอ่านมาเป็นข้อๆอ่านเป็นข้อๆจ้ะอ่านเป็นข้อๆครับ
อาทีบรรทัดนะอาทีบรรทัดนะ พระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการ
ผมไหม ผมไหม พระเอกกล้ามโตผมไหม
เปิด อย่าเปิดเป้านะอย่าเปิดเป้านะเดี๋ยวปิวนะ
ผมปะ พระเอกกล้ามโตผมไหมผมปะพระเอกกล้ามโตผมไหมผมไหม
โตโตโต โตโตโตจริง
ต่อครับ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 
แต่มันก็มีหลายคนกล้ามโตไง
แป๊บนะแป๊บนึงนะ บอกออนไลน์
เดี๋ยวที่ต่อเดี๋ยวค่อยๆใจเย็นใจเย็น
บอกไลน์ข่าวออนไลน์ บอกออนไลน์ลองแคปด้วยนะอาร์ตเปิดโชว์แล้วนะกล้ามโตนะเปิดบอกทีมออนไลน์แคปเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น จ้าจ้าจ้า
ต่อนะบรรทัดต่อมานะ
ครับได้นะครับ
พระเอกกล้ามโตท่านหนึ่ง
ครับครับ
เคยพึ่งพาบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการรับละครโฆษณาพรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์โดยผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ค่าคอมใดๆ
อันนี้ไม่มีมูลผมอันนี้ไม่มีเขาคิดว่าผมคนนี้เป็นคนสนิทกับผู้จัดแล้วเขาดึงผมเป็นคนเข้าเขาจะเป็นคนชอบพี่คนนี้เขาจะเป็นคนชอบบอกคนอื่นว่าผมอะ
เขาเคยพาอาร์ตไหม
ดึงผมเข้าไปในวงการ
แต่อาร์ตเขาบอกคนอื่นดึงใช่ไหมไม่ผ่านเขา
แล้วไปฝาก ไม่ใช่ครับไม่มีใครดึงผมผมเป็นคนสมัครเข้าไปช่องสามเองแล้วพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปบุญคุณกับผมพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอ้วนๆช่องสามที่มีบุญคุณกับผมเป็นคนหยิบผมจาก20คนขึ้นมาเป็นพระเอกเรื่องแรกชื่อแม่หัวลำโพง
อืม พี่มีบุญคุณก็พูดได้นี่
นั่นคือผู้มีบุญคุณ พี่กอบสุข
พี่กอบสุขว่าแล้วพี่กอบสุข
พี่กอบสุขเอาผมมาเล่นละครก่อนจะเป็นพระเอกสองเรื่องคือพฤกษาสวาทกับแม่ครัวคนใหม่
ตอนนี้ ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้
แล้วก็ถือ โอเคไม่ใช่ครับ
ต่อนะวรรคสองแล้วนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แถมตอนสร้างบ้านเคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นค่าดาวบ้านกว่าจะผ่อนหมดเป็นปีๆไม่มีดอก
ครับ ครับ
ไม่ใช่เขาบอกทยอยคืนครั้งละ1,000 ถึง 20,000 ตอนผ่อนบ้านเอาเงินใคร
ครับ เพิ่งแม่เพิ่งบอก
ตอนสร้างบ้าน
บ้านเสร็จสมบูรณ์ซื้อในหมู่บ้านครับแล้วเป็นเงินผมรู้สึกว่า ผมจะเป็นคนดาวเองประมาณ70 ล้านไม่เสียดาวเลยด้วยไม่เสียค่าดาวเป็นการผ่อน100%กู้เต็มครับ
เงินอาร์ตเองนะตอนผ่อน
ใช่ครับใช่ครับกู้เต็มครับ
ไม่มีไปยืมใครมา
แล้วผมผ่อนอยู่6 ปี6 ถึง 7 ปีที่ผมยังลงไอจีผมอยู่เลยว่าปิดบ้านแล้วตอนไปขายหมูกรอบ
ผมเห็น เดี๋ยวก่อนนะแล้วข้อมูลที่บอกว่า
โอเค แจกเงินไปแจกเงิน
ค่าดาวบ้านกว่าจะผ่อนหมดไม่มีดอกทยอยคืนครั้งละหมื่นสองหมื่นเฮ้ยข้อมูลมันมายังไงอะ
ข้อมูลนี้ ข้อมูลนี้ครับแม่ผมเพิ่งบอกผมว่าอาร์ตเคยไปยืมเงินเขาไหม อาร์ตเคยไปยืมเงินเขาไหมอาร์ตบอกอาร์ตไม่เคยแต่พี่คนเนี้ยเคยพูดกับแม่นะว่าอาร์ตไปยืมเงินอาร์ตบอกอาร์ตไม่เคย
เออ อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
เขาไปบอกแม่คุณอาร์ตเลยเหรอว่าอาร์ตยืมเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย มันมีคนนี้จริงด้วยเหรออาร์ตอันนี้ผมถามถ้าสมมติอาร์ตไม่เคยยืมเงินใครมันจะกล้าไปบอกแม่คุณอาร์ตแต่มันมีไฮโซคนนี้ไปบอกเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ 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 ก็เรียกพี่ไฮโซคนนี้มานั่งคุยกับผมได้เลยว่าผมเคยยืมเงินเขาตอนไหน
อ่ะ พรุ่งนี้ถ้าไปได้ต้องเอาไฮโซคนนี้มานะต่อนะต่อนะ
มาเรียกมาได้เลยเรียกพี่คนนี้มาได้เลยว่าผมไปยืมเงินเขาตอนไหนเขาเปิดร้านอาหารเนี่ยผมเคยไปกินเขาร้านเขาหลายสิบครั้งมาก
โอ้โห มันใบเยอะแล้วใบเยอะแล้วตอนนี้ใบเยอะมีร้านอาหารอีกโอเคต่อนะเฮ้ยแต่คนเรามันแปลกนะอยู่ๆมันจะไปกล้าพูดกับคุณแม่อาร์ตได้ยังไง
อ่า โอเค โอเค จ้ะ มึงไม่ให้เกียรติกูก่อนหมออ้ำกูรู้มึงดูอยู่
เออ มีอะไรไหมถ้าเขาดูอยู่
มีป่ะ
เอาคุย
เมื่อไหร่ก็ได้นะยังไงก็ได้ ลูกไหนก็ได้มาเลย
อะไรนะอีกรอบลูกไหนเหรอ
ลูกไหนก็ได้มาเลยจะเอาอะไรจะ
ใช้นวมเลยเหรอครับ
บอกมาเลย
เออ เดี๋ยวก่อนนะคือมันนอกจากทางด้านของคุณอาร์ตแสดงว่าคุณอาร์ตแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราดูทางการเมืองอาร์ต ก็ไม่ค่อยมีคนมาปะทะกับอาร์ตเท่าไหร่นะอย่างมากก็อาจ
ยืนต่อยคนละหมัดก็ได้กับอ้ำอ่ะยืนต่อยคนละหมัดก็ได้คนละหมัดแล้วเลิกเปล่า
โอ้โหตัวเขาเล็กนิดเดียว
ก็ไม่เป็นไรก็นี่ก็บอกมาสิก็บอกตัวเล็กนิดเดียวอ่ะอย่าเก่งในโซเชียลอย่าเก่งแต่ในโซเชียล
เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มี FC เขาบอกคุณนี่ไงอาร์ตเองเอาอีกแล้วใช้ความรุนแรงอีกแล้วใช้สมอง
ก็นี่ไงก็เขารุนแรงกับผมก่อนก็บอกว่าเขามาหาเรื่องผมก่อน
แต่เขาก็ไม่ได้ท้าตีท้าต่อยนะคุณอาร์ต
เอ้าแต่เนี่ยมันทำให้ผมอ่ะรู้ป่ะเขาเรียกความนิยมในสังคมผมตกลงถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เนี่ยไปดูในคอมเมนต์เขาสิอาร์ตพศุตม์อาร์ตหมูกรอบคนหมูกรอบนู่นนี่นั่นมันผ่านเป็นเรื่องอื่นกันหมดแล้วอ่ะคนในคนเนี่ยของ FC เขาอ่ะ
กำลังบอก
ถ้าไม่มีอ่ะ
สื่อมาเพื่อจะให้เป้าเนี่ยมาหาผมแล้วคนอื่นถ้าสมมติผมไม่ได้อธิบายคนก็ด่าผมฟรีถูกไหม
ใช่ ใช่ ถ้าพี่เนี่ยอย่างเงี้ยผมต้องกราบขอบพระคุณพี่พุทธจริงๆที่ผมได้ให้ผมได้มาพูดตรงนี้นึกออกปะครับผมมาเลย ผมบอกว่าได้หมดเลยมาบอกกูคนเดียวก็ได้อ้ำ บอกกูคนเดียวก็ได้ว่าไอ้ผู้ชายคนที่มึงพูดคือใคร มาบอกกูคนเดียวก็ได้
ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่เคยพาเราเข้าวงการด้วยถูกไหม
ไม่เคย มึงรู้ดีว่าหมายถึงกูอ้ำ
โทษนะผมถามคุณอาร์ตหน่อยแล้วคุณอาร์ตได้โทรไปหาไอ้ผู้ชายคนนี้ไหมบอกเฮ้ยทำไมมึงไปคุยกับอย่างนี้วะ
ครับ ส่งไปแล้วส่งไปแล้วส่งไปแล้วยังไม่อ่านส่งไลน์ไปแล้วยังไม่อ่านส่งไลน์ไปแล้วจริง
จริงป่ะ ส่งไปว่าอะไรเล่าได้ไหมอยากรู้ 30,000 กว่าคนแล้วเนี่ยส่งไปหาไอ้ผู้ชายคนนั้นว่ายังไง
หมาย เขาที่เขาโพสต์เนี่ยหมายความว่าไงแป๊บนึงนะพี่
โทรศัพท์เข้าใช่ไหม ของคุณอาร์ตแป๊บหนึ่งนะใจเย็น 31,000 กว่าคนนี่
ขอลองดูเผื่อปรับได้ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งระหว่างนี้คุณอาร์ตน่าจะไปเอาข้อความมาให้ดูอย่าลืมนะวันนี้เรากำลังคุยเรื่องคุณอาร์ตเดี๋ยวบอกทางออนไลน์หน่อยนะ ให้อธิบายหน่อยคุณอาร์ตกำลังสงสัยว่าหมออ้ำโพสต์ถึงตัวเองเอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับพี่มาแล้ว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 
ต่ออาร์ตแป๊บนึงต่อ
ผมโพสต์ไปว่าผมก็ส่งแคปของที่หมออ้ำโพสต์แล้วก็ส่งไปหาเขาว่าผมไปยืมเงินพี่ตอนไหนครับ คนที่เอาผมเข้าวงการคือคนนี้จุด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  แล้วก็แป๊บ
<laughs> แม่อาร์ตก็อ่านสดอย่างนี้เลย
โอเค งานอีเวนต์พี่เคยหาให้ผมตอนไหนครับ
อืม เอ๊ะผมถามเนี่ยนะทำไมคนนี้ถึงไปรู้จักกับหมออ้ำอันนี้เอ่ยชื่อได้ทำไมคนนี้ถึงไปรู้จักกับหมออ้ำ
คนนี้ทำไมถึงรู้จักกับหมออ้ำเคยเป็นหุ้นส่วนเคยอย่างนี้ คนนี้เคยเป็นหุ้นส่วนกันที่ร้านทำหน้าร้านหนึ่ง
อ๋อ
มาก่อนมีสามคนตอนแรกมีสามคน
อืม
คนหนึ่งทะเลาะกับหมออ้ำเรื่องการเมืองก็เลยออกมาเปิด คนนี้ไปได้นะฮะที่บ้านหมอฟุตทำหน้าดีมากเก่งอันดับหนึ่งบ้าน
อ่า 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 อ๋อ
ทำหน้าดีมากมีเป็นคนเดียวที่จับหน้าผมเลย10
อ่า
กว่าปี หมอฟุตคนนี้ครับที่ทำหน้าผม
อ๋อผมรู้จักหมอฟุตอ่า
แล้วผมก็เลิกทำกับเขา เสร็จใช่ไหมครับแล้วคนเนี้ย
อ่า
หมออ้ำเนี่ยกับคนเนี้ยก็แตกกันเรื่องการเมือง
อืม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 
อย่างนี้มีตัวละครสามคนมีตัวละครสามคนอย่างนี้หมออ้ำ
อ่าสามคน อ่าหมอฟุต
หมอเอ้ยเขาจะฟ้องผมป่ะเนี่ยหมอไม่เป็นไรเราก็เล่าเรื่องประวัติเราไม่ได้ด่าเขานี่เนาะหมออ้ำ
เออ
พี่คนนี้พี่คนที่มีปัญหาที่เขายกขึ้นมาเนี่ย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
แล้วก็มีแล้วก็มีหมอฟุตที่เป็นหมอประจำหมอหน้าประจำผมเนี่ย
ครับ
สองคนนี้ มาชวนสองมาทะเลาะกับสองคนนี้เรื่องการเมืองก่อนเรื่องการเมืองก่อน
อืม
เรื่องการเมืองก็เขาก็มาเปิดของเขาเอง
อ่า
เขามาเปิดเขาคนนี้ก็อยู่คนเดียว ไอ้คนนี้ก็อยู่คนเดียว
อ่า
พี่คนนี้ ก็เหมือนจะไปทะเลาะกับหมอของผม
หมอฟุต
ก็เลยกลับมาอยู่กับหมออ้ำ
อ๋อเออ
เข้าใจป่ะครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจรู้แล้วโทษนะถามที
นั่นแหละ
คนที่เรากำลังเรียกว่าหนึ่งเป็นหมอเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับเป็นคนธรรมดาที่เป็นค่อนข้าง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อเป็นคน
ภาษาผมอ่ะ คือในใจผมอ่ะคือไฮโซดีกว่าเอาเป็นไฮโซดีกว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลังๆเขามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเรื่องอะไรนะครับ
อืม
ครับ
แต่เขามายืมจริงใช่ไหม
100,000 บาทครับ
แต่เราไม่ให้
ก็ผมก็ได้โทรปรึกษาพี่ผู้ใหญ่หลายคนอยู่ว่าแบบเออพี่ผมถ้าเกิดมันมีกรณีเกิดขึ้นมาคืออย่างนี้ครับ เมื่อเดือน เขายืมผมมาประมาณเดือนหนึ่ง